ล่าสุดนะคะณเดชน์ คูกิมิยะนะคะประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้ต้องเลื่อนการแสดงฟ้าจรดทราย The Musical นะคะโดยณเดชน์เนี่ยโพสต์ผ่าน ไอ จี นะคะ ไอ จี แม่แก้วอะเนาะอ่ะที่ณเดชน์เล่นที่เขาเล่นกันอะอ่ะใจความนะคะบอกว่าสวัสดีครับผมณเดชน์ คูกิมิยะนะครับขอชี้แจงเบื้องต้นทางช่องนี้นะครับเนื่องจากวันจันทร์เอ่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมประสบอุบัติเหตุขนาดกำลังออกกำลังกายในที่พักอาศัยเป็นเหตุทำให้กระดูกนิ้วมือขวาร้าวเล็กน้อยและได้ทำการรักษาในโรงพยาบาลวันรุ่งขึ้นทันทีและผลรักษาปลอดภัยดีไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับหลังจากการรักษาได้ใส่เฝือกบริเวณนิ้วมือข้างขวาทำให้ไม่สามารถแสดงละครเวทีได้เนื่องจากในละครเวทีจะมีฉากแอคชั่นผาดโผนเพื่อความเต็มอิ่มในการชมละครจึงต้องงดรอบไปก่อนและจะมีการแสดงใหม่ให้ติดตาม เอ่อจองกันต่อไปนะครับผมขอโทษทุกคนทีมงานที่ไม่ระมัดระวังให้ดีจนเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับรอบการแสดงใหม่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมจะทำให้เต็มที่และดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สำหรับงานถ่ายและงานโชว์อื่นๆผมยังทำได้ปกติครับสุขภาพ ทุกอย่างปกติเพียงแค่เฝือกนิ้วมือขวาเท่านั้นนะครับรอเจอกับผู้ชมฟ้าจรดทรายทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณครับนี่คือการแจ้งเตือนล่าสุดของณเดชน์ คูกิมิยะเกี่ยวกับอุบัติเหตุและทำให้ต้องมีการเลื่อนการแสดงฟ้าจรดทราย The Musical นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ณเดชน์นะคะใครมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ